เก็บเห็ดดำกันจ้า เห็ดดำราคาแพง เห็ดแต่ดำราคาแพงนะคะเนี่ยราคาแพงมากๆ พ่อเมียพวก มิน
Ja, jag vet.
เห็ดชนิดนี้ทำซอส ทำซอสสเต็กอร่อยนะคะทุกคน แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อย เห็ดชนิดนี้เราจะเน้นตากแห้งมากกว่านะคะทุกคน ตากแห้งมันจะได้ราคา มันจะได้ราคาดีกว่านะ ริกติก
Ja, du.
ทักโม
Ja, precis.
เอคอมจินบอกอะ
Ja.
ขอบคุณโม
Mm.
หลังจากที่หมูมาดุดดินนะทุกคน กลับมาอีกแล้ว
Man kan tacka grisen för mycket. Han, han har jättegott kött har han ju också. Det är liksom,
อ๋อ
det är bra på alla sätt och vis.
Ja, ja det är det.
Oh.
เมื่อก่อนจะออกเป็นแพร่ใหญ่นะคะทุกคน ทีนี้หมูมาดุดเขาก็เลยออกเป็นกระหย่อมกระหย่อมแบบนี้นะ อืม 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 เก็บเห็ดดำขายยาวค่ะทุกคน เก็บเห็ดดำขายยาวค่ะ ลูกค้าต้องการเห็ดเหลือง แต่เห็ดตัวนี้ก็ขายได้ ขายได้เหมือนกัน สวยงามมากค่ะทุกคนว่ะ Vackert färg från.
เก็บเห็ด ใหญ่อะ อืม อืม สวยงาม อากาศเริ่มเย็นแล้วนะทุกคน เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วออกเป็นแถวยาว เฮาเฮาเสียตะดอกใหญ่ๆนะคะทุกคน เออเออ เดี๋ยว ปีนี้ออกเยอะมากค่ะทุกคน ทรัด Kantareller เลย ออกเยอะมากปีนี้ ปีนี้ออกเยอะมาก มาตามล่าหาเห็ดเหลืองแต่ได้เห็ด ดำขายาว เออ พ่อใหญ่จึงยัง อุ้ยโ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 ยฟิน
Ja, men det här är så.
อ๋อ อุ้ยสวยงามมาก <laughs> คือละ อู้วักเก็ต
Ja.
สวยงามพี่น้อง เดน เด
Och, och där också.
เดอกโซ
Ja.
ผาค่ะด้า
Ja, precis.
อุ้ยอีโอมีเก็ต
Fina fötter har de <laughs> till och med.
อ๋อ ชมภาพเก็บเห็ดไปด้วยกัน Där är jättefin. <laughs>
Ja, ja.
Jag gillar den.
Ja.
Jag kan göra soppa i kallen.
Mm. Mm.
Mm.
Ja, det är, det är sällan man ser så här fina.
Mm.
Eh, de brukar liksom krypa ner i, i, i bland vegetationen och vara svårplockade.
Mm.
Men det här är ju bingo.
Det är också fint.
Ja.
เออ อืมอืมอืมเออเออ Här du ska ha. Fina. Ja. อลังการงานสร้างปีนี้ ขอให้เป็นแถวเลย ฟิน
Mm. Ja, det här är fint. Det här är kul.
คือ
Roligt.
รูริด
Roligt.
รูริดรูริดเก็บเห็ดเก็บเห็ดฝรั่งชอบเก็บเห็ดฝรั่งยินและฟกกระสวาบ
Ja, i alla fall jag.
เออ
Mm.
Du börjar fem när du fem år. Jag började jag sex, sju år.
Ja, man ska hålla på ett tag.
Ja.
För att uppskatta det fullt ut.
อืม
Mm.
พ่อใหญ่เริ่มเก็บเห็ดตั้งแต่อายุห้าขวบนะคะทุกคน ชอบมาก ตอนเราหกขวบเจ็ดขวบแม่พาเข้าป่า นี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ เห็ดตะฟีนทอคันนี้เนี่ยสกินแขวรำ
Ah, det går bra så här.
เดี๋ยวฟุตแต่ทอสบาบเอ็นเอ็นฮันคลิปปะ <laughs> ตัดตัดตัดแป๊บเดียวจะเต็มตาแล้วพ่อสิบนาที ฮะ
Det är svårt att låta bli att plocka de här fina.
พ่อใหญ่ขอบ่เก็บได้สั่นเนี่ย เราเอาแต่ดอกใหญ่ๆสั่นเวลากำลังแสบ นี่ สั่นกำลังแสบ เราจะไปตากแห้งด้วยนะคะ ขายด้วยตากแห้งด้วย เพราะว่าปีนี้เยอะมาก ปีนี้เห็ดออกเยอะทุกชนิดเลยปีนี้ เห็ดขาสีส้มบ่นะ
Någon har glömt.
โอ้ย ขา สีส้ม
Fin var den också.
อ๋อ ขนอุปาเลยฟีนะ เห็ดขาสีส้มค่ะทุกคน
Ja, jag pratar om den gula, ja.
<laughs> De är gula också.
Det är sant.
เก็บไปตั้งโดนแล้วว่าเจ้าของ สตาร์ทกล่องโอ้ยเงือดไหล
Det är bajs på dem. Har du sett det?
เออเออ อ๋อ โอ้ย Lätt att gå sönder.
Ja, mm, sköra.
ขาบางมาก หักง่าย บางมาก อืม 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 ดอกอ่อนเอง
Mm.
ตามล่าหาเห็ดเหลืองกันทุกคน เดี๋ยวออกแล้วที่เราที่เก่าที่เรา ลูกค้าช่วงนี้เห็ดสิเบิดแล้ว เห็ดเหลือง อากาศหนาวและเห็ดเหลืองก็ไม่ขึ้นนะคะทุกคน นี่ลูกค้าก็สั่งหลายเจ้ามาก เห็ดเหลือง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดเหลืองไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะทุกคน ที่ตรงนี้ปีที่แล้วเราก็เก็บตรงเนี้ยตามล่าหาเห็ดเหลืองปลาที่สองพี่น้องเอ้ย เฮ้ยสิได้บ่นี่ ลูกค้าสั่งตักเท่าไรเจ้ามีเสียงไอก็ต้องขอรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องจ้า อากาศเย็นอากาศเย็นกับอาการไอก็มาอีกค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวหลายอยู่อาการไอก็เลยค่ะทุกคนนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะบ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเฮ็ดบ่ค่อยหลายแล้วแล้วก็อีกอย่างงานอยู่ร้านก็หลายเฮ็ดงานผู้เดียวนะคะทุกคนก็เลยบ่ค่อยได้ได้ลงคลิปปานใดค่ะทุกคนจ้าก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมที่คอยเป็นกำกำลังใจให้สาวสกลมาโดยตลอดนะคะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะคะติเตือนได้นะคะทุกคนจ้านะคะปีนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดปานใดค่ะทุกคนเพราะว่างานอยู่ร้านก็หลายแล้วเราไปส่วนมากเราเก็บเห็ดเราสิจั่งใดล่ะอย่าว่าอย่าว่ากันเด้อขอโทษขออภัยคือแบบว่า <coughs> ไอ้เห็นเห็ดหลายก็ฟ้าวเก็บฟ้าวโกยแหมพี่น้องมันก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องปานใดค่ะทุกคนจ้าเราเก็บเห็ดได้หลายคักอีหลีแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ตั้งกล้องปานใดฟ้าวเก็บฟ้าวฟ้าวเอามาให้ลูกค้าทุกคนเพราะว่าออเดอร์เราเก็บตามออเดอร์นะทุกคนเราบ่ได้เก็บแบบส่งขายในไอ้ บ่ได้ส่งขายตามตามหยังล่ะ ไอ้โรงงานนะคะ ถ้าเก็บโรงงานเนี่ยเขาเจ้าสิเก็บไปขายยามใดก็ได้ แต่อันนี้เราเก็บตามออเดอร์เนี่ยลูกค้าสั่งไว้เราก็ต้องฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บฟ้าวหาค่ะทุกคนจ๋ามันก็เลยบ่บ่ค่อยได้ตั้งกล้องพ้อจอพ้อแบบหม้องฟินๆก็บ่ค่อยได้ตั้งค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อยเทิงเมื่อยเทิงหอบเทิงย่างย่างก็เมื่อยหอบก็ไอเลยบ่บ่ค่อยมีอารมณ์อยากตั้งกล้องปานใดพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เป็นกรดไหลย้อนค่ะทุกคนจ๋ากรดไหลย้อนแล้วอาการไอมันก็ช่วงอากาศเย็นมันก็สิกำเริบขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะปีนี้ก็เลยบ่ค่อยได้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 เฮ็ดคลิปปานใดค่ะ มันเป็นนำอันเกิดอาการร่างกายของเรานำมันมันมันเมื่อยมันเลยบ่มีอารมณ์จะตั้งกล้องค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งแบบนิดๆหน่อยๆเองปีนี้นะคะ ทุกคนจ๋าปีหน้าสิพยายามนะคะ ทุกคนสิพยายามถ่ายถ่ายถ่ายให้เบิ่งหลายๆปีหน้านะคะ ปีนี้ก็เห็ดเหลืองก็เบิดแล้วค่ะทุกคนจ๋าลูกค้าก็อยากได้อีกแต่ว่าหั้นมันก็เบิดแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นมันก็บ่ขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าปีนี้เห็ดเหลืองหมดเร็วมากๆเลยปีนี้นะคะทุกคน <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะนะคะเนี่ยค่ะ เก็บมาช่วงสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนจ๋าบ่มีแล้ว ไปย่างหาตั้งหลายโคกหลายป่าก็บ่บ่ได้พ้อเห็ดเหลืองปานใดค่ะทุกคนพ้อเห็ดขายาวสลับกันไป เห็ดขายาวเห็ดขาสูงสลับกันไปทุกคนจ้ะนะคะ เห็ดขาเห็ดขาอันสิอันนี้ก็เห็ดขายาวนี่ก็พ้อหลายเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นเป็นเป็นช่วงบ่บ่หลายเป็นพืชใหญ่เมื่อหลายปีก่อน เมื่อหลายปีก่อนที่แล้ว แต่ปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะนะคะจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้สาวสกลในเด้อจ้าเด้อโอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า บ่ได้เอากระเป๋ากับขากล้องมานี่พ้อเห็ดดีดี ที่เอาขากล้องมานะบ่พ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย เนี่ย แต่เราห่วงเก็บเราไม่ได้ห่วงเราไม่ได้ทำคลิปทุกคน ดูสิ เราห่วงเก็บเพราะลูกค้าสั่งหลายเจ้าเราต้องรีบเก็บรีบหา จะเอาไปทำน้ำพริก เอาทำเอาไปทำน้ำพริกเห็ดอร่อยมาก